ครับสวัสดีครับผมพบกับผมช่องขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ มื้อนี้ผมสิมา ปลูกต้นดอกไม้พี่น้อง ต้นดอกไม้ตัวนี้ ที่ญาติโยมเพิ่นเอามาให้พ่อใหญ่สู้เพิ่นเอามาให้มันเป็นดอก มันสิเป็นดอกแบบนี้พี่น้องมันงามเลยดอกไม้ เดี๋ยวผมสิปลูกให้พี่น้องเบิ่งว่าสิปลูก ดอกไม้อันนี้ผมเห็นมันหลายอันอยู่ในบ้านนะผมไปบิณฑบาต เห็นแล้วก็เลยขอเพิ่น เพิ่นเอาลงมาไว้ให้จักเอาลงมาตอนใดบุ ลงมาจากอัน กุดผัดเห็นว่านี่พี่น้อง ว่าสิปลูกใส่อัน ซับกับตัวนี้มันสิคืออยู่บ่นี่ทางว่า ปลูกใส่ก็ซับกับต้นอันนี้มันสิคืออยู่บ่นี่กะว่า แล้วสิลองเบิ่ง มันเป็นหัว เดี๋ยวสิลองเบิ่งจักเหงาสองเหงา มันให้มันเป็นเหงาใหญ่ให้มันแผ่จังสิจิ้มออกใหม่ แล้วก็ว่าสิ มา เดี๋ยวไปเอาโจกกันพี่น้อง นี่ขุดดอนนี่พี่น้อง ดอนเดินตัว มา หิวน้ำสมุนก็ได้ตรงน้ำไว้ให้มัน ฮ้อนพี่น้องเลยฮ้อนขนาด ตรงน้ำให้สมุน จักหน่อย สมุนหน่อยโชค คุณโชค โชค สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเลยเลย สวัสดีครับ ครับก่อน โชค นี่โชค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  สวัสดีครับก่อน นี่แม่นี่ อันนี้แม่โชค ตัวนี้จังมาใส่พี่น้องเลยตัวดำดำนี่ มาอีกแล้วมาอยู่น้ำวัดน้ำว่าอีกแล้ว นี่บักโชค หาขาบจะเกิบ อันนี้จอยอันนี้แม่โชค เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวปลูกต้นไม้ให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อยก่อน ปลูกต้นไม้ เสียมก็บ่ได้ใส่ดามเสียมก็ได้พี่น้องเอ้ย เสียมบ่ได้ใส่ดาม ลอง จิ้มใส่ตัวนี้ก่อน ปลูกใส่กระถางตัวนี้ก่อน ได้ปะ มึง ปลูก สมกัน ขุดหากกัน มันอันพิษซะก่อนจังสิ ตื้น ตื้น สิได้บ่โว้ ใส่กระถางตัวใดเนาะ ปลูกใส่กระถางตัวนี้พี่น้อง ใส่กระถางตัวนี้ดีกว่า คือเอาใส่กระถางตัว สองสามกระถาง ดินก็ได้ใส่ มาใส่กระถางตัวนี้ สีได้การนี่บ่บุ คือบ่เนาะ ใส่กระถางตัวนี้มันสิคือบ่บุ เอาดินใส่กวด นี่กระถางน้อยแค่เอาหัวน้อยบ่ใส่ หัวน้อยใส่ดีกว่า แผ่ซะก่อน จังอันนั่น เอาดินมาใส่ แผ่ ตัวนี้หาดอนลง ดินซึ่งนี่แหละใส่ ดินหาเอาง่ายๆนะพี่น้อง มันจะไปหาเอาไก่ เอาง่ายๆนี่แหละดินก็เลย เดี๋ยวนี่งามเบิดแหละดิน ขึ้นมา เอาให้มันอันนั้น ปลูกแบบง่ายๆ ต้องปลูก คิดหยังมากมาย น้ำโซกนี่ละหด โซก น้ำเจ้าละหดโซกเดี๋ยวคอยจะเปิดให้เจ้าไม่เด้อ น้ำโซกหด ตั้งไว้คม ก่อน ยังเนี่ย อยู่หน้าหมอโอ้ยหมอน โซกน้อย ว่าแต่อัน ต้นใหญ่เงาใหญ่พี่น้องนะหา ดอนปลูกไหม หาดอนปลูก แล้วสิปลูกดอนใดดีวะ กระถางบ่ได้ไปซื้อกระถางนะซื้อกระถางมาใส่ใหม่ กระถางก็อยู่ต้นดอกไม้ซุ้มนี่ เอาเบิ่งนี่เอากระถางตัวได้มาใส่ ใส่กระถาง กระถางใหญ่ตัวนี้ราคาดอกไม้ซุ้มนี้ กระถางใหญ่ ตัวน้อยเสียบตัวน้อยบ่นอ ใส่กระถางตัวนี้บ่ ใส่กระถางใหญ่ตัวนี้บ่ จังสีนั่นแน่น มันใหญ่ มันเป็นหัวใหญ่ ออกมา แม่นแหละ เดี๋ยว แผนไหม ถางเขาหลายอยู่ดอก ไอ้แผนไหมไอ้แผนไหม เดี๋ยวเอาขี้ดินมันพี่น้องเข้า เนี่ยขี้ดินก็สิไปเอาขุดเอาอยู่เงาม่วงไอ้พี่น้อง สิไป คุยเอาอยู่เงาม่วงเพราะว่ามีตะพุนตะปุ๋ยนะ อยู่เงาม่วง เดี๋ยวไปขุดเอาขี้ดินก่อนพี่น้อง ขี้ดินก่อนก่อน ซ้ำดังนั้นเพิ่นสิ ว้ายอันสิกำลังสิติดมันถอดมันอีกเลยต้นดอกไม้ต้น นี่ มันสิลองเบิ่งมันสิอันดวที่ ผมรีวิวให้พี่น้องเบิ่งมันสิออกมันสิเป็นหากบ่ กำลังขาวๆ ไส้ดำ เป็นหากอีกตัว ไส้ดำพี่น้อง มาใส่ ปลูกไว้หางเทือมันติด เน่า โอ้เน่า เน่า นี่ยังไงอยู่ ตัวนี้ติดอยู่ นี่ตัวเน่า ได้ละเสียมฮะ งอกใหญ่แล้วนี่ ลองเบิ่งก่อนนะ มันสิ เป็นอันนั้น ไว้ว่าไปบินบาทเมันงามนะ จะเอาดินมาใส่ ใน ตัวนี้แล้ว ใส่ดำ เอาไปขุด ปลูกกันปลูกข้างขุนดีกว่า ข้างขุนดีกว่าน้องสิได้แค่ ถางว่าอยากแค่ ลองมึง มันเป็นเงา มัน งามนะ ซุปนี่ ต้นไม้ซุปนี่ถึงมันออกดอกมันจะออกดอกเองนะพี่น้องมันจะออกดอกหน้าฝน ดอกมันก็สิคือ มันจะออกดอกหน้าฝน เพราะอัน มิดหนาออกดอกมันก็สิตายพี่น้อง มันสิตายมันก็บาดแล้วถึงหนามันก็สิปงขึ้นมาใหม่ ดอกอันต้น โชคไหม มึงไปเหยียบมึงกูไปแล้วมึงนี่โอ้ย มึงนี่ เดี๋ยวสิเอา ให้พี่น้องมึง เอ้ยแล้ว อันนี้ อีก ตัวนี้ว่ะ ไปใส่กระถางอันนั้นว่าอยู่หันมางอ ลงไป ขุด ตัวนั้นว่า เงาตัว มันเสียนั่น ขุดใส่เงาตัวนั้นดีกว่าพี่น้อง ปลูกใส่เงาตัวนั้นดีกว่า เตรียมน้ำให้โซกไม่ มาปลูกใช้รถนี่ดีกว่า มันสิได้ผลกว่ากัน ให้มันแพร่นะมันมักปลูกแบบบางเทื่อปลูกใส่กระถางมันอาจสิบ่งามปานใด เอามาจกมาขุดใส่ ปลูกใส่ตัวนี้ดีกว่าพี่น้องใส่ดอน ใส่ดอนนี่ดีกว่า ขุดใส่นี่ปลูกใส่นี่ดีกว่า เอาเลยดอนนี่แหละ มันแข็งเหรอ แข็งเหรอ จะพดน้ำนี่ เติมน้ำใส่แล้วแหละ ลองดูก่อนลองดูก่อน มันจะเป็นยังไง ติดให้วะ อยากมาติดให้ ดินแข็งเหรอ เดี๋ยวพดน้ำเลยเลยนี่ ผมก็ตกแล้วเถอะ ตกไข่อยู่ นะ ใส่ก็เอาใส่น้ำกันนี่แหละ เถื่อมัน เกิดก็ให้มันเกิด บ่เกิดแล้วก็ยา เกิดยาก เลย การ โอเค ไม้เราก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ปลูกใส่กระถาง ใส่กระถาง เพื่อนก็ปลูกใส่หัน ปลูกใส่ตอนนั้น หัวชุดนี้ก็เอามาใส่นี่น้ำ มันเป็นดอกเพื่อมันเป็นดอกมันเป็นดอกงาม ที่แรกปลูกว่าจะเอาใส่อันนี้ว่าอยากมันเบียดกัน ก็เลยลองเอามาปลูกใส่ขี้ดินเบิ่งพี่น้องใส่ตัวนี้ ใส่ตอนนี้เบิ่ง ปลูกเรียบร้อย มันมีต้นหนึ่งดอกสีชมพู สิแต่งมันอยู่จังหน่อย มันแต่งซุ่มตายออก กำลังงาม ต้น โอ้นึกว่ามันสิตายบ่ตายพี่น้องโอ้ผมว่ามันสิตายเด้ บ่ตายเป็นหัวตัวนี้ต้นซุ่มนี้ก็เป็นหัวเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นหัว ตัวนี้ก็บ่ตาย งาม เดี๋ยวซื้อกระถางมังกรให้มัน ลองให้มันใหญ่เบิ่งก่อนเดี๋ยวผมจะซื้อกระถางมังกรรุ่น นี่ก็ใส่ปลูกเอาใส่สิเอาไว้ตั้งไว้นากุดโซ่ไว้นากุดไว้ มันสิงามพี่น้องมันสิเป็นดอกจูมงามบานสีแดงพี่น้อง ปลูกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอ จบคลิปเพียงแค่นี้พี่น้องไฟมักไฟชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ช่องขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ การใน ปลูกต้นไม้ ดอกไม้ชุดนี้ก็ใหญ่แล้ว การปลูกต้นไม้ต้นดอกอันนี้เพิ่นเอามาให้ ใครมักใครชอบก็จะลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพี่น้อง ดอกมัน สิเป็นดอกแบบนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆมันสิเป็นดอกแบบนี้ เอาปลูก ใส่กระถางตัวนั้นน้ำแน่ แล้วก็ไปปลูกคุณน้ำแน่หนึ่ง สมุนก็หยอกกัน หยอกกันเล่นอยู่รถนี่มาจักมาทางไหนตัวนี้พี่น้อง มาก็มานั่นอีก พ่อกันแล้ว ฮะ ไผมักไผชอบก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามาติดตามช่องขน้อยพระไพรวรรณ์ อยู่ดีมีแฮงทุกคนอายุวัณโณสุขังพลังความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ผู้เขาเบิงผู้ปอเขาเบิงก็ให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนให้มีแต่ความสุขความเจริญ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮงทุกคนอายุวัณโณสุขังพลังความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีแก่ FC ขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์เด้อพี่น้องทุกๆคน ต่างประเทศ ทั้งประเทศ พี่น้องทั้งลาวแน่หรือต่างประเทศทั้งพวกทั้งเทศประเทศ อื่นๆก็ได้พี่น้องหรือประเทศไทยเฮาหรือผู้เขามาเบิ่งคลิปของผมขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ ก็ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ผู้เขามาติดตาม ก็อย่าลืม กดติดตามให้เด้อพี่น้อง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ผู้อื่น เห็นนำ อาจสิบ่ดี มัน บ่ดีแบบใดให้พี่น้องติเตือนเขามาได้โทรเขามาหาได้ คอมเมนต์เขามาได้พี่น้อง ตัวใดผมตอบได้ผมก็ตอบตัวใดตอบบ่ได้ผมก็สิกดไลค์ให้ กดยกโป้ให้พี่น้องจังซี่ ผมสิกดยกโป้ให้พี่น้องแบบนี้ เด้อพี่น้องเด้ออ่ะไปแล้วครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม